โอ้โหหนักเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยตอนแรกก่อนที่จะสั่งมาก็คิดอยู่นะเฮ้ยมันจะก้องแก๊งหรือเปล่าอยู่อย่างนี้นะแต่พอของมาถึงประกอบเสร็จแล้วโอ้โห ไม่ได้ก้องแก๊งอย่างที่คิดเลยก็ถือว่าสมราคาเขาดีนะครับ เนี่ยเป็นเหล็กทั้งหมดทั้งตัวเลยครับผมนี่เป็นเหล็กทั้งหมดเลย แล้วก็ประกอบไม่ยากนะครับเขามีอุปกรณ์มีน็อตมีไขควงมาให้ครบชุดพร้อมใช้งานติดตั้งได้เลยมีให้เลือกทั้งสีขาวสีดำแล้วก็มีขนาดความสูงความกว้างโอ้เยอะแยะให้เลือกกันไปหมดเลยครับผมตัวนี้ผมสั่งไปรุ่น4ชั้นนะครับกว้างอยู่ที่1เมตรความลึกอยู่ที่30เซนครับรู้สึกว่าเขาจะมีความลึกแบบ30กับ40นะแล้วแต่ชอบความสูง150ครับตรงปกเป๊ะๆเลยส่วนใครอยากรู้ว่าเขามีขนาดแล้วก็อะไรให้เลือกบ้างนะกดเข้าไปดูตะกร้าที่ผมแปะไว้ก่อนได้เลยมีพลาสติกรองที่ขาทั้ง4มุมให้ด้วยครับเอาไว้กันพื้นเป็นรอยนั่นเองสวยงาม นี่ครับ ใช้ได้ใช้ได้ที่ผมชอบสุดเลยครับคือด้านล่างของชั้นวางเนี่ยทุกชั้นนะเขาจะมีคานไว้เสริมความแข็งแรงอีกนะผมเนี่ยจะมีคานอยู่ครับผมด้านล่างนี้ โอ้ไม่กองแกงเลยแล้วก็เป็นแบบน็อตยึดทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ น็อตมีมาให้ครบเลยนะครับผม นี่ครับ สามารถเลือกปรับระดับความสูงของแต่ละชั้นได้อิสระเลยแล้วแต่ชอบเลยนะครับผมโดยรวมถือว่าถูกใจครับสมราคาเลยครับชั้นวางอเนกประสงค์แบบเหล็ก โอ้โหหนักนะไขควงมาให้พร้อมเลยก็มีเป็นตัวฐานพลาสติกครับรองที่ขาชั้นวางนี่ก็จะเป็นฉากนะครับนี่ที่เอาไว้รองมุมของชั้นวางนะแล้วก็มีถุงน็อตมาโอ้โหมันเยอะแยะขนาดนี้โอ้โหเท่าที่ดูเบื้องต้นนี่ของตรงปกเลยนะ นี่ครับผม ในส่วนของด้านล่างนี่เขาจะมีคานเสริมครับมีคานเสริมแบบนี้เพิ่มความแข็งแรงนั่นเองผมเลือกสั่งเป็นแบบ4ชั้นมาครับก็จะได้แผ่นวางนี่เป็น4ชั้น4แผ่นนั่นเองนะเอาพลาสติกมาใส่ที่มุมขาของเขาก่อนครับผมก็จะใส่ไปทั้งหมด4อันเลยครับผมอันนี้ผมประกอบชั้นแรกเสร็จไปก่อนแล้วนะครับคือเราจะต้องกำหนดครับแผ่นตัวเนี้ยมุมละ2แผ่น1ชั้นก็ใช้อยู่ทั้งหมด8แผ่นผมจะสมมติคร่าวๆดูนะเพราะว่า1มุมนะเราก็จะเอาใส่แบบนี้ครับด้านในนี่ใส่แบบนี้ให้ตรงรูเขาแล้วก็มุมเดียวกันครับอีกฝั่งหนึ่งครับก็จะใส่แบบนี้ครับผมนี่นะครับ1มุมจะมีอยู่2แผ่นแบบนี้แล้วเราก็เอาน็อตที่เขามีมาให้ยึดเลยครับผมพอยึดได้แล้วเราก็ตัวชั้นวางมาประกบใส่ด้านในครับแล้วก็ใช้น็อตตามเนี้ยยึดให้หมดครับผมแบบนี้เลยนี่ครับผมมานี่เลยนะแล้วเราก็ทำแบบนี้ไปทุกๆชั้นเลยส่วนระดับความสูงของแต่ละชั้นนั้นก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยครับจะเอาสูงต่ำแค่ไหนก็เลือกเอาเพราะว่าเขามีรูมาให้หมดแล้วก็เหล็กฉากอีกตัวนึงครับมาประกบแล้วก็ใส่น็อตยึดไว้ครับเพื่อเป็นการต่อความสูงขึ้นไปก็ยึดน็อตครับผม ถ้าใครไม่มีสว่านไขควงแบบนี้ก็ใช้ไขควงที่เขาแถมให้ได้เลยนะครับผมนี่ครับก็จะมาประกบเข้าลักษณะแบบนี้เพื่อเป็นการต่อเสาครับแล้วก็เอาน็อตใส่เข้าไปครับผมใส่น็อตเข้าไปใส่น็อตตัวเมียเข้าไปก็ไขน็อตครับ ส่วนเรื่องไอ้แผ่นเนี้ยจะเอาไว้ด้านในหรือจะไว้ด้านนอกก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับเราก็จะเอาชั้นด้านบนสุดครับมาประกอบก่อนเพื่อเป็นการกำหนดขามุมเขาให้เข้าที่เอาแผ่นฉากนี้ครับผมใส่เข้าไปก่อนยึดไว้ก่อนตัวล่างนะนี่ใส่น็อตตัวเมียเข้าไปก็มุมอีกด้านหนึ่งครับใส่รูล่างใส่น็อตตัวเมียเข้าไปเทคนิคผมนะเว้นรูบนไว้ก่อนนะใส่ยึดแต่ตัวล่างไว้ก่อนทำแบบเนี้ยทั้ง4มุมเลย กบเข้ามุมด้านในครับผม เห็นไหม รูที่เราเว้นไว้ครับเราก็เอาน็อตมาใส่นั่นเองนะเพราะถ้าเราใส่น็อตไปแล้วเวลาที่เราเอาแผ่นชั้นตัวนี้มาประกบเราก็ต้องถอดน็อตออกอีกก็ใส่น็อตเข้าไปครับผมนี่ใส่น็อตตัวเมียเข้าไปครับผมก็ทำแบบนี้ทั้งสี่มุมเลยตอนนี้เราก็ขยับขึ้นมาครับหาตำแหน่งเขาครับผมเจอรูแล้วเราก็ใส่น็อตเข้าไปครับผมใส่น็อตตัวเมียเข้าไปครับแล้วเราก็ไปไล่ใส่น็อตครับผม ครบทั้งสี่มุมเลยพอใส่น็อตครบทั้งสี่มุมแล้วเราก็มายึดแน่นครับผม ทีนี้ก็แค่เอาชั้นมาใส่แล้วก็จัดความสูงตามต้องการได้เลยครับที่ชั้นบนกับชั้นล่างก็เสร็จแล้วนี่ก็เป็นชั้นสุดท้ายที่ประกอบแล้วนะครับผมก็ ยึดน็อตเข้าไปให้ แน่นหนาครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม แข็งแรงดีใช้ได้เลยนะ